ก็สวัสดีทุกคน ท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับวันนี้ก็จะมาตบ ผู้เล่นนะครับผมตบผู้เล่นเก่านะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับไม่ได้เจอกันนานหนึ่งเดือนเลย โอ้ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับ นี่ปาระเบิดไหมครับผมวันนี้เขาเขากำลังผมกำลังพันยาด้วยครับผมก็ ด้วยอยากไปชาร์จด้วย สงสัยพ่อหนุ่มคนนี้แอบดูกัญชามาแน่นอนเลย ต้องชาร์จนะครับผมจังหวะนี้เขาไม่ รอให้เราไปชาร์จนะครับแต่เขาไปชาร์จเองนะครับผมผมก็เลย วิ่งไปครับผมก็เลยไป snipe พอตรงนี้ครับผม ปึ๊บนี่ไง เป็นไงแตกก็ดีอ๋อครับผมก็ ไม่ได้เล่นนานแต่ฝีมือก็ยังคงคงเดิมนะครับผมก็ บอกเลยปรับปรับแสงไป <laughs> มืดจัด <coughs> วันนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะผมก็ ดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะครับผมคนที่ครับ เดี๋ยวติดไข้นะผมก็ระวังตัวกันด้วยใส่แมสกันหน่อยนะครับช่วงนี้ไม่ระบาด จังหวะนี้ยังไงครับวิ่งมาอย่างนี้ก็โซสโคปเลยทีครับเข้าหัวห้าสิบสี่ จังหวะนี้ผมก็เลยวิ่งไปชาร์จนะผม แต่ตอนนี้เขาแบบโหยิงผมเกือบตายนะผมเลือดเหลือร้อยสี่สิบสามไม่ไม่ถึงกับเกือบตายหรอกไอ้ <laughs> ยิงแค่ขี้มดกัดเลย ทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นปืนลูกซองนะครับผมผมก็พากเอานะครับเพราะว่าผมเดิมเปิดเสียงอัตโนมัตินะครับดีแล้ว โหย <coughs> นี่ครับผมก็ เล่นลูกซองเลย โอ้โหยังไงจากวันนี้ พ่อหนุ่มคนนี้จะยิงด้วยด้วยการลากหัวหรือเปล่าเดี๋ยวเขาว่าจะอัดตัวนะครับผม ถ้าเขาเล่นไฮไลท์ผมไม่ไหวแน่นะครับแต่ว่าผมมาเล่นแบบ step สองพันสิบเก้านะครับผม step นัก ไม่ได้นักแข่งนี่เรียกว่า step แบบผู้เล่นนี่แบบเก่งๆนะครับผม ไม่ถึงกับขนาดนั้นหลงตัวเอง โอ้โหจังหวะนี้ยังไงยงมันไม่ได้ใช่ไหม โบ้งไม่โดนโอ้โหติดกำแพงจังหวะนี้ ไม่ไงนี่ไงโดนไปประมาณสามสิบ ปานี่เข้าไปโดนไหม อ้าวไอ้เหี้ยไม่โดนนะโดน หนูก็ไม่โดนนะครับโอ้โหนึกว่าไม่โดนอะไรวะ มาดิ จังหวะนี้ผมก็หลบหลีกนะครับผมหลบหลีกหาหาที่สแนป ไม่งั้นเราตายแน่นะครับผม เขาอยู่ข้างบนนะครับเขาไม่ยอมลงมานะครับผมวงก็มาแล้ว ไม่แตก แต่ว่าไงคนนี้อยากล่วงมะม่วงหรือเปล่า เขาใช้ skill คัตสึยะแล้วก็วิ่งมาอีกรอบ โหยังไงครับ โอ้ยิงไม่โดนอีกลากยิงนกปะเนี่ยไม่มีนกหรอกที่นี่มันโดมหลังคา เขาลงไปแล้วนะครับผมก็รอยิงครับเขาจะลงไปแล้วนะครับ พูดก็ พูดไม่ชัดนะครับ ไม่ค่อยสบาย นี่ยิงไปแล้ว มายี่สิบได้ ผมก็ลงมาแล้ว กัดคิดว่าเขาจะดักนี้แล้วก็ยิงที่ไหนได้เขาไปข้างหลังนะครับผม ผมก็เลยรอให้เขาออกมาแล้วจะยิงเลยนะครับ แต่จังหวะนี้มันหาผลทางไม่ได้ครับเลือดเขาเหลือแค่ขี้ตีน แล้ววงมันก็บีบมาด้วยจังหวะนี้ยังไง ไม่เข้าครับผม น่าจะครึ่งหลอด ผมก็เลยไปดักตรงนี้แล้วเขาตั้งไอ้บอลตรงนี้แล้วก็โป้งแตกไปดี ทีหลังอย่ามาแอบตรงนี้นะ ตอนนี้สกอร์ก็นำครับไปสามศูนย์แล้วนะครับผมคราวนี้ผมขอโชว์ยิงหัวสักหน่อยนะครับ กาจะลากหัวไฮไลท์นะครับแต่ว่าไม่ให้เล่นดีกว่ายังไงก็น่าอายนะครับผมเล่นไม่เป็นนะครับไฮไลท์ ยิงหัวเป็นนะแต่เล่นแบบ step แบบ step มันผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ step ตั้ง ice wall แบบ ก็จะช้าๆแล้วผมก็ แต่ก็พอเล่นได้แล้วรหัสเก่าก็ขึ้นแดง มาสามสี่ season เอง ไม่เคยขึ้น master เลยครับผมแต่ครั้งนี้ต้อง แล้วครั้งนี้รหัสแรงบอลนะครั้งนี้ผมแรงบอลแล้ว ไม่นะเรื่องมันเศร้า แต่เขายิงผมมาโอ้โหผมตายแน่นะผมจังหวะนี้ผมก็พันยา ยังไงโอ้โห ไม่รอดมาหลบนี้ มาดิพ่อหนุ่มลงมาดิ ลงมาดิ ลงมาเลย สวนแม่งโป้งไอ้เหี้ยยิงหัวตาย มันว่าเขาไม่ได้ล่วงผมล่วงนะ เมื่อ <laughs> กี้เขายิงหัวยิงยังไงให้โดนวะพูดนึกว่าเขาจะแตกโถ่คือแต่เราถูก <coughs> ไม่ค่อยสบายครับผมขอโทษด้วยนะครับ เหมือน เอ พี พี สี่ศูนย์ นี่ผมจะเล่นแบบตึงๆเลยแล้วกัน เอ็ม พี สี่สิบ นะผม ก็จะแบบหืม ขอตัดภาพนะภาพอัตยาว จังหวะนี้เหมือนเขาจะออกมาแล้วนะผมผมก็วิ่งเข้าไปชาร์จเลยแล้วกัน นี่เป็นไงเป็นไงแตกหนึ่งนะครับสวยไม่สวย เอ็ม พี สี่สิบ ครับพี่ชายแตกเป็นไง บอกแล้วอย่าห้าวกับ เอ็ม พี สี่สิบ บอกแล้วเป็นไงนี่ครับ จังหวะนี้เขาออกเกมเลยนะผม <laughs> เจอ เอ็ม พี สี่สิบ เป็นไงออกเกมเลยทีเดียว ไม่นะเพื่อนรักนายออกเกมแล้วข้างเอา ก็ชนะนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับ ก็เราไปเล่นโหมดต่อไปกันดีกว่านี่โหมดใหม่ครับซึ่งเป็นโหมดที่หนุกมากเลยครับผมจะเล่นโชว์ step ให้ดูนะผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว ก็ต้องโชว์กันมั่งอ่ะโอ้โหเลเวลเจ็ดแล้ว ไหนแรงก็จะเล่นได้มันต้องเลเวลแปดนะครับผม นี่โหมดนี้นะครับผม กดไปเลย ก็เข้ามาที่เรียบร้อยนะผมก็จะให้เราเลือกปืนนะมีการต่อสู้หลายแบบ การยิงละเออไม่ต้องอธิบายหรอกคนนี้เล่น Free Fire เยอะก็เข้าใจอ่ะเออ แล้วผมก็ผมก็ซื้อปืนเลยครับเป็นปืนไอ้นี่ครับ เอ็ม พี สี่สิบ เฮ้ยไม่ใช่ดิทอมสันนี่เป็นไง สองกระบอก ต้องเล่นแบบจับจับยิงหัวให้หัวแตก อย่างหมดยังไงครับผมก็ยิงหัวหัวแตกเลย บอกปืนนี้ก็ดีมากเลยครับผม หัวแตกหนึ่งเป็นไง คราวนี้เข้าสอง คราวนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้เข้าเหลืองคราวนี้มาหมี่เหลือง <laughs> หิวข้าวเลยครับผม <laughs> โอ้เพื่อนเราหิวข้าวเลยเป็นไง นี่แตกหนึ่งนะครับผมก็เข้าหัวไปหนึ่ง แตกสอง แตกสามเป็นไงโอ้โหเป็นไงโชว์ step แตกสามคราวนี้สามท่าเลยทีเดียว tic tac toe เลยนะไอเตี้ย <laughs> นี่ไง tic tac toe ที่บากพูดนะฝันกนก จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้จะเข้าหัวหรือเปล่า โอ้โห ช่วยโอ้เอฟดีโคตรแรงอ่ะทุกคน บอกเลย หัวแตกดีครับเข้ามาอีกก็หัวแตกดีเป็นไงหัวแตกดีครับ แตกสองยังไง แตกสองกันนะทุกคนแตกสองแล้วแตกสามหัวแตกแดงแป๊ดเลยนี่มามีเน่าอะ <laughs> มามีเหลืองไม่ไม่มีเหลืองไม่มีแดงไม่เป็นไงแตกสี่ อายุเคอย่างงี้ไฮไลท์ต้องเข้าแตกห้าบอกแล้ว อย่างโหดอะ โหเป็นไงคน โหดจัดเลย เอาเอา มึงด่างทำไมวะ นับใหม่ครับนับใหม่เมื่อกี้ลืมแล้วแตกเท่าไหร่แล้วแตกหกแล้ว นี้แตกหนึ่งใหม่นะผม ถ้าครั้งนี้แตกคือแตกหนึ่ง แตกไหมโอ้ไม่แตกอะไรวะหนีโอ้ใจหรือปอดเนี่ย แล้วผมจังหวะนี้ก็ไปหาคนข้างบนดีกว่านะผมคนข้างล่างลงล่างดี ลงล่างดีกว่า แตกหนึ่งหัวแตกไง double kill โอ้ triple kill นี่เหลืองมามีพูดแล้วหิวอีกแล้ว ไอพีทีศูนย์โคตรแรงเลยครับผมทุกคน บอกเลยว่าแรงจัดเลยนะครับผมแรงมาก แตกหนึ่งมามีเหลือง เอายังไงคนนี้ยังไง โอ้พีทีศูนย์โคตรแรงอ่ะ อันนี้ผมแตกแทนนะผมไม่ได้เขาแตกนะผมมาแตก มานี่ไงแดงแป๊เลยแตกสอง นี่ของแตกเอง ใครยิงวะ อ๋อ ใครยิงผมแตกอีกแล้ว เค เอส เค เอส นะครับผม ครั้งนี้ผมก็จะตึงอยู่นะครับผมครั้งนี้ก็ผมไม่ได้เล่นนานแล้วก็ฝีมือก็จะกลับมาอยู่นิดนึงแล้วเพราะผมฝึกฝนนะครับ ฝึกสแนปฝึกหลบนะครับผมก็ ถือว่าตึงนะครั้งนี้บอกเลย เหมือนว่าจะมีคนนะ นี่ตรงนี้โคตรวังเวเลยแต่ตรงนี้ก็ยังกระผับ นึกว่ามา โหนึกว่างานมางานวัดกัน บวชใครบวชวะเนี่ยแตกโอ้โหใครมันยิงโคตรแรงเลย ความสั่นนี่แบบบอกเลยครับผมแรงจัด ยี่สิบยี่สิบ โอ้ย เอ บี ดี คู่นะครับแรงมากผมขอเล่นเป็นปืนแม็กเจ็ดนะผมบอกเลยว่าวีล็อก แตกไปหนึ่ง จังหวะนี้ไงนี่กระดงผับ แตกหนึ่งสวยไม่สวยพี่น้องชาวไทย โอ้แตกหนึ่งไปแล้วนะครับแตกหนึ่งไปแล้ว เหมือนอยากกิน อยากโดนช้อนแกงเว้ย อยากโดนช้อนแกงเหรออยากโดนช้อนแกงเหรอแตกไปอีกนี่ ลากไส้เลยสอยมะม่วงข้างบ้านเลยอันนี้ เหมือนแถวนี้จะมีคนเยอะมากเลยนะครับผมก็คนเยอะจัดเลยนะครับ ก็แบบคนเยอะเกินอ่ะเออพี่พี่พี่มันหล่อ บี บี เอส ซี มาขอลายเซ็นเอาลายเซ็นไหม ลายเซ็นอะไรวะผู้ติดตามแค่ห้าสิบสองไอ้เหี้ยคนดังไม่มีใครรู้จักเลย แตกหนึ่งเป็นไง คนนี้ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับหัดทำคลิปอยู่นะครับ แตกสอง ผมเกือบแตกเมื่อกี้ดีครับเก็บเลือดทันนะเมื่อกี้แตกไปแล้ว โอ้ผมแตกแทง <laughs> ไม่เป็นไรต้องมีผิดพลาดกันบ้าง แตกไปหนึ่งเมื่อกี้ผมไม่แตกแล้วดีแล้วผมไม่แตกเมื่อกี้เสียศักดิ์ศรีมากตั้งให้วอลหลบ แตกไปสองไม่ต้องอยู่ระยะไกลครับข้อเสียของปืนใกล้ก็ประมาณนี้นะครับผม แตกไปสามวันนี้วีผมไม่แตกเอาผมแตกอีกแล้วไม่เป็นไรเหมือนที่ผมพูดมันต้องมีการเล่นใหม่อ่ะ มีแพ้ต้องมีชนะ แตกไปหนึ่งนี่ผมไม่แตกเว้ย เหมือนว่าคราวนี้มันเกมมันจะแบบเริ่มตึงขึ้นนะครับมันจะเริ่มเล่นยากขึ้น เหมือนเราแพ้แน่นอนเลยคราวนี้ต้องได้ที่โหล ที่ไหนแล้วไม่ได้ไม่ได้ที่โหลสุดอะยังติดอันดับ top สาม top สิบอะ แตกเป็นสองอ่ะผมแตกอีกแล้วครับทุกคน แต่มันนะผมมีแพ้และมีชนะนะครับ อย่างนี้ยังไงครับ โอ้ผมแตกเองแล้วผมคราวนี้โอ้โหไม่ไหวเลย โอ้ไม่ได้แล้วไม่ไหวขอตัดภาพอีกภาพหนึ่งไม่ตัดภาพพูดบ้าพูดบอลอะไรเขาเรียกก็ตัดคลิปเออ โหทุกคนเมื่อกี้ตลกมากพูดไปตัดคลิปแต่ดำบอกว่าตัดภาพ โอ้โหเมื่อกี้ก็ไอ้คนนี้เล่นซองคู่เหมือนข้างหน้าจะมีคนมันต้องยิงสักหน่อยวิ่งไปไหน แม่พ่อเสือดำ แตกไม่แตกนะผมเราต้องแบบสแนป เหมือนเขาโหมาเพียบเลยดงตีนนะผมแตกหนึ่งสวยไม่สวย แตกสอง ตอนนี้เข้าหัวเม็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ทั้งหมดมาหมี่เลย อันนี้ใส่หอมแดงแล้ว <laughs> มาหมี่เหลืองใส่หอมแดง แตกสอง ครั้งที่แล้วว่าเราแตกนะครั้งนี้เราต้องแบบเขาแตกมั่งนะครับ แล้วครั้งนี้ผมต้องตึงๆนะครับ แล้วใครมันยิงเนี่ยโคตรแรงเลยคราวนี้ ปืนนี่แรงจัดเลย แตกพอเลยวิ่งมาอย่างนี้ก็โดนอีกครับวิ่งมาสักหน้าตั้งเลย สงสัยคิดถึง เอาลูกปืนไปเด็กซะ ไม่แตกอายุเคโอ้โหอันนี้อาอายุมามี เหลืองเตอะเลยครับผมทุกคน โอ้ทุกคนเหมือนเราตัดต่อคลิปก็เสียเมมไปสองกิกนะครับ เดี๋ยวรอคลิปเสร็จแล้วก็ลบแล้ว อะไรต้องลงคลิปนะครับ ทุกคนน่ากดไลค์ถึงสักร้อยไลค์นะครับเพื่อ ทำให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมก็อยากให้ถึงร้อยไลค์นะครับ <laughs> เออเศร้าจังเลยฮะ เฮ้ยมันข้างหน้าเราจะมีคนนะไม่บวชดีกว่าเราจะเสียเปรียบแน่ เออวังเววะวังเวอีกแล้วหาคนยากเหลือเกินนี่ปากน้ำลายตะไหลเนี่ยไม่โดน อ๋อดูข้างหน้า โหปืนฟาร์มานี่แรงจัดเลยครับผม ผมจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะ อีกแล้วผมแตกอีกแล้วโอ้โหเอ้ย ไม่น่าเชื่อเลยผมแตกอีกแล้ว ตอนนี้ผมต้องล้างแค้นให้สะสมต้องเอาคืนสักหน่อย แตก หนึ่งสวยไม่สวยนะครับผมคราวนี้ผมไม่ได้แตกแล้วแตกอีกรอบนะครับผมเป็นไง แตกแล้วก็จะหาตัวได้ก็ยากไหม แตกอีกรอบแตกสามวันนี้แตกสามคนเดิมนะครับ นี้เราแตกแทน ไม่เป็นไรแค่เกมนะครับทุกคนไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับเป็นแค่เกมนะครับผมก็ คือตายก็คือตายเล่นใหม่ครับผม แตกเป็นไงโอ้โห อัดก็ ต้องมาตั้งตัดต่อคลิปอีกแล้วจบคลิป โหลำบากจริง แต่ทำคลิปมาได้ยากนะครับช่วยกันกดไลค์กันหน่อยนะครับผมคลิปนี้ก็จะออกมานี่เสีย เสียเมมอีกนะครับก็ให้กำลังใจผมบ้างนะครับผมทุกคน คลิปนี้ต้องถึงสักร้อยวิวให้ได้ ไม่แตกเลย อ๋อไม่แตกไอ้เหี้ยโคตรเวอร์ แต่เราแตกแทน ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยเพิ่งจะมาลงคลิปตอนนี้นะผมก็ลงคลิปครอบครัว ไม่อยากพูดอะไรสาระไอ้เหี้ย น้องมาไปลงอ่ะทุกคน คือมันไร้สาระมากเลย แตกสองเป็นไงเบิ้มสองเบิ้มสอง แตกอีกสามโหเมื่อกี้ไม่แตกผมแตกแทน <coughs> ไม่ค่อยสบายนะขอขอขอโทษด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบาย แตกไปดี ไม่เล่นนานแล้วฝีมือเพิ่งกลับมาตึงช่วงนี้นะครับผมแตกไปอีกหนึ่ง แตกไปสองผิดนะครับ แตกไปอีกหนึ่งเฉยเลยว่าซ่า คราวนี้ไม่ตายแล้วผมครั้งนี้ไม่ตายอีกรอบนะครับเมื่อกี้น่าจะเข้าสี่สิบคราวนี้แตกเลยอันนี้เข้ายี่สิบ ปีอันนี้เข้าสี่สิบ แต่ก่อนนี่มันยิงเข้าจะหกสิบมันเนี่ยปืนลูกซองแรงจัดเลยงั้นก็ร้อยเลยครับผมลูกหนึ่งนี่ร้อยเลย ร้อยยี่ยิงสองสองร้อยสี่สิบแตกเลยนะครับผมแต่ก่อนอันนี้เขาโดนเลยไปเหลือเก้าสิบนะครับ ลูกซองอย่าดูกากไปแล้วผมแตกอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้แตกนอนหงายสลบเหรอดมยาดมหน่อยไหมพี่ มาตัดต่อเหยนิดหน่อยนะครับผมไม่ได้ตัดต่อมานานแล้วต่อเหยนิดนึงนะครับขอโทษด้วย เสียงก็ไม่ค่อยสบายนะพวกนี้เจ็บคออยู่นะขอโทษด้วยครับ ผมผมแตกอีกรอบนึงคราวนี้ไม่ได้ดมยาดมนะคราวนี้ ดมแดด <laughs> คราวนี้เล่น อี พี สี่สิบ ดีกว่านี่เป็นไงสองสองกระบอกเลย ต้องเจอลากไส้ ลากไส้ลากไส้หนึ่งลากไส้แตกเป็นไงลากไส้ เคยโดนหรือเปล่าลากไส้อ่ะน้องเคยโดนไหมลากไส้อ่ะ อ้าวคราวนี้จบเกมแล้วครับก็ เป็นไงกันบ้างทุกคนนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอันดับก่อนอันดับที่แปดนะครับผมก็เป็นไงไงกันบ้างนะครับ เมื่อกี้รอบนี้ยังไม่จริงจังนะครับผมครั้งนี้ก็ขอไปละขี้เกียจพากนะครับเจอกันนะครับพรุ่งนี้ ทำทำอีกแล้ว